สวัสดีครับ คลิปนี้ จะพาเพื่อนๆครับ มาชม การเพาะเมล็ด การเพาะเมล็ดผักหวานป่านะครับ นะครับการเพาะเมล็ดผักหวานป่าผมจะเพาะไว้ใน ในโจกแบบนี้ครับ นะครับ อันนี้คือเมล็ดเมล็ดที่เขา เตรียมไว้นะครับอันนี้คือ พร้อมพร้อมพร้อมปลูกพร้อมเพาะแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยครับ ผมจะใส่เป็นทรายนะครับเป็นดินทราย ดินทรายล้วนเลยนะครับ ทราย ทรายก่อสร้างนี่นะครับ ผมจะใส่ ใส่หลุมละสองสองเมล็ดนะครับ จะทำเป็นลูกไว้แบบนี้ แนะนำให้ดำให้นำแนะนำนะครับให้นำด้านข้างนะครับด้านข้างเมล็ดแบบนี้นะครับ เขาจะมีหัวบน เขาจะมีหัวบนแล้วหัวล่างแบบนี้เนาะ ให้ใส่ตรงแบบเป็นนอนแบบนี้ครับ มาลงไปเลย ที่จริงแล้วอะ ปกติแล้วครับเขาก็สามารถ สามารถงอกได้ งอกได้รอบเมล็ดเลยนะครับ เขาเขาสามารถงอกได้ทุกรอบเมล็ดเลยไม่จำเป็นที่ต้องงอกมุมไหนมุมหนึ่งของเมล็ดนะครับ ใส่ไป ดินทรายเนี่ยเขาจะดียังนะครับเขาจะมีความแบบ บ่เวลาเขาแห้งเขาจะบ่บ่แข็งตัวนะครับเขาจะทำให้รากรากของเมล็ดพันธุ์เขาเนี่ย ชอนไชไปด้วยดีไปได้ดีนะครับ พอได้แบบนี้นะครับเราก็จะเก็บไว้ในที่ร่มนะครับ ไม่ให้เขาโดนแดดนะครับเดี๋ยวเราจะใช้ กระมังนะครับมาคลุมอีกที่หนึ่งนะครับผม เดี๋ยวผมจะพาไปดู เมล็ดนะครับที่ผมเพาะไว้แล้วนะครับหนึ่งสัปดาห์นะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ อันนี้ก็จะเป็น เมล็ด ที่ผมเพาะไว้หนึ่งสัปดาห์นะครับเพาะไว้ตอนวันเสาร์ที่แล้วนะครับวันเสาร์เสาร์อาทิตย์วันหยุดที่แล้วเนาะอันนี้ก็เป็นวันนี้วันจันทร์ พอวันเสาร์หันวันนี้วันจันทร์ก็ได้ประมาณหนึ่งสัปดาห์กว่าๆพอดีเนาะนี่ครับ เมล็ดเขาก็แตกเมล็ดแตกออก เดี๋ยวจะให้มาดูรากรากของเขาเนาะว่า เขาจะเดิน นะครับ อันนี้คือ เมล็ดผักหวานป่านะครับเมล็ดผักหวานป่าหนึ่งสัปดาห์นะครับ ครับ หนึ่งสัปดาห์นะครับ แต่จะยาวประมาณ หนึ่งนิ้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชม เดี๋ยวผมไม่ชอบผมจะพาไปชมคลิปไอ้การเตรียมเตรียมเมล็ดผักหวานนะครับว่าก่อนจะมาได้มาลงแบบเนี้ยมันเป็นลักษณะแบบเนี้ย ก่อนที่มันจะมาเป็น เมล็ดผักหวานแบบนี้นะครับพร้อมปลูกแบบนี้นะครับทำแบบใดครับ เดี๋ยวไปชมชมคลิป ชมคลิปการเตรียมด้วยนะครับ